แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อระหว่างที่พ่อเจมส์กำลังแต่งรถสิบล้อนั้น แต่กลับมี FC มาหาน้องเจฟถึงบ้านก็วันเนี้ยพ่อเจมส์ได้กล้องถอยของรถสิบล้อมาใหม่พ่อเจมส์ก็นึกเฮยอยากจะแต่งอยากจะแต่งขึ้นมา วันเนี้ยบรรยากาศมันก็เป็นใจซะด้วยท้องฟ้าครึ้มๆแดดก็ไม่มีอ้าวแล้ววันเนี้ยหัวหน้าช่างเจฟเขาก็เห็นด้วยกับพ่อเจมส์เขาก็อยากจะแต่งรถสิบล้อเหมือนกันแล้วทีนี้ทำยังไงทำยังไงพ่อเจมส์กับน้องเจฟช่วยกันลากสายไฟไปช่วยกันลากสายไฟมาอ้าวน้องเจฟมาเล่นสไลเดอร์อีกซะแล้วแล้วสรุปวันนี้หัวหน้าช่างเจฟเขาจะช่วยพ่อเจมส์ดูรถสิบล้อหรือเปล่าแม่สาวนี่ก็ได้เฝ้าดูแต่ยังห่างๆอย่างห่วงๆว่าพ่อเจมส์กับน้องเจฟเนี่ยจะสามัคคีกันดีจนรถแต่งเสร็จหรือเปล่าพ่อเจมส์บอกกับแม่สาวว่าไอ้จอถอยที่เพิ่งได้มาใหม่เนี่ยอย่างโคตรจ้าบอะไอ้มันจะจ้าบไม่จ้าบแม่สาวคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่คนต่อซะมั้งแล้วก็ไม่รอช้าทีนี้พ่อเจมส์ก็รีบเดินสายไฟเพื่อที่จะต่อกล้องถอยใส่รถสิบล้ออย่างไวแม่สาวดูแล้วทำไปทำมาเหมือนพ่อเจมส์จะต้องลุยงานคนเดียวแล้วล่ะเพราะว่าหัวหน้าช่างเจฟเขาเหมือนจะไม่สนใจไปซะแล้วพ่อเจมส์บอกแบบนี้ต้องลุยต้องพึ่งตัวเองซะและเห็นทีหัวหน้าช่างเจฟเขาจะไม่เห็นด้วยแล้วพ่อเจมส์ก็ไม่รอช้ารีบมุดต่อสายไฟใต้รถสิบล้ออย่างไวพ่อเจมส์ก็หันซ้ายหันขวาว่าฝนมันจะลงมาตอนไหนแต่แม่สาวเห็นทีถ้าพ่อเจมส์ยังช้ากว่านี้นะฝนลงมาแน่นอนพ่อเจมส์นี่ก็รีบเร่งมือใหญ่กว่าจะไม่ได้ทดสอบใช้จอถอยในวันนี้จะอ้าวแต่เผลอแป๊บเดียวมีใครปั่นจักรยานเข้ามาในบ้านแม่สาวเนี่ยได้ยินแว่วๆตะโกนเรียกว่าเจฟฟี่เจฟฟี่อ่ะฮะแม่สาวก็ตกใจว่าใครมาหาน้องเจฟสองคนเขาบอกว่าเขาเป็น FC น้องเจฟเขาจะมาหาน้องเจฟอ้าแม่สาวก็ตกใจเหย่งว่านั่นมันคือใครนั่นมันคือใครแล้วเมื่อน้องเจฟเขารู้ว่าเป็น FC มาหาถึงบ้านเขาก็ไม่รอช้ารีบแจกสติกเกอร์เจฟฟี่จอมพลังอย่างไวกับหมอบจักรยานคันเขียวคันแรงกับจิโกสองคนอย่างเท่อ้าวแล้วเล่นมี FC มาหาน้องเจฟถึงบ้านแถมยังขับรถซิ่งมาขนาดเนี้ยแม่สาวก็ชักสงกระใสแล้วว่าเขามาจากไหนกันนะแม่สาวก็เลยให้น้องเจฟทำการชวน FC เข้ามานั่งกรอนแล้วก็ซักถามว่ามาจากไหนกันแน่คุยกันไปคุยกันมาเพราะสืบสาวราวเรื่องได้จิ๊กโกคนนี้ก็ลุกขึ้นมาบอกขอเอาสติกเกอร์เจฟฟี่จอมพลังเนี่ยไปแปะที่จักรยานหน่อยเถอะไอ้หยาอ่ะฮะแม่สาวได้ยินแบบนั้นก็ตกกระจายถ้าเอาสติกเกอร์เจฟฟี่จอมพลังไปแปะเนี่ยรถมันจะแรงจะซิ่งกว่าเดิมเลยนะ